คดีนี้ไปดูตำรวจใหม่กับภารกิจดูกล้อง
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกจำเนียร คุณนนท์เข่งรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลสามเสนนะครับไปช่วยงานสอบสวนพอดีเกิดเหตุรถชนกัน
น้องคนนี้เป็นตำรวจจบใหม่แหมฟิตมากครับไฟแรงมากเลยอยากทำงานโอ้โหมาถึงก็ฟิตเชียวโอ้โหไหนทำงานทำงานทำงานอยากทำเหลือเกิน
ขออนุญาตครับ มีงานอะไรผมรับใช้ ผมยินดีครับ
เออพอดีมีเหตุชนกันนะเพิ่งเกิดเลย เอ็งไปเช็คดูกล้องวงจรปิดหน่อยสิ
ได้ครับผม
อ่ะรีบไป
ใช่เกิดอุบัติเหตุขึ้นที่ไหนต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเขาจะส่งลิงก์ไปที่ห้องสอบสวนในโรงพักครับคุณตำรวจใหม่เอาไปดูเลยว่ามันเกิดเหตุยังไงแล้วคุณลูกพี่ตำรวจก็รอผลอยู่นานไม่เห็นออกมารายงานผลให้ดูเลย
หายไปตั้งนานเลยนะยังไม่กลับมารายงานเลย มันไปดูกล้องถึงไหนวะเนี่ย
จริงด้วยครับนาย
ไม่เห็นมีใครดูกล้องเลยแล้วมันหายไปไหนอะโทรหามันดีกว่า
เอาไปไหนอะ
เฮ้ย ให้เองมาดูกล้องเนี่ยทำไมถึงไม่ดู
ผมก็ดูอยู่เนี่ย
โกหกในห้องยังว่างเปล่าอยู่เลย
เนี่ยของเองที่ไหน
ก็ที่เกิดเหตุนะครับ
ฮะ
ไอ้จ้าเอ๋ฮะไปยืนจ้องกล้องวงจรปิดที่ถนนคุณพระคิดงี้ได้ด้วยเหรอ
โอ้ แล้วเองไปดูอะไรที่เกิดเหตุ
อ้าวพี่ ก็พี่ให้ผมดูที่กล้อง ถ้าไม่ดูกล้องที่เกิดเหตุแล้วจะให้ดูกล้องไหนอะครับ
ตาแถนออกตกใจเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วไง ไปดูกล้องที่เกิดเหตุแล้วสวยไหม
ก็สวยครับ
โอ้
โอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรกับเองดีเนี่ย
พูดได้เลยครับผม
กลับโรงพัก
กลับเถอะโธ่ตะเถนหกตกใจเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเขาเป็นเด็กใหม่ทุกอย่างในชีวิตมันใหม่ไงโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงดีแล้วเนี่ยเซ็งว่าลูกพี่กาบ
เลยให้ไปดูกล้อง หมายถึงว่าให้ไปดูกล้องที่สืบสวนไปไล่กล้องดูว่าเหตุการณ์เป็นไง แต่น้องเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าไปดูกล้องที่ติดอยู่ตามแยกครับ ก็เลยไปยืนดูตั้งนานถามว่าถึงหรือยังถึงแล้วพี่เห็นแล้วเห็นกล้องแล้วไม่ใช่คือให้ไปดูจอนะครับไปดูหน้าจอที่ห้องสืบสวนเข้าใจผิดกัน
อย่างน้อยน้องชายก็ทำให้รู้ว่าตำรวจซื่อมีอยู่จริง
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกจำเนียรพื้นดอนเข่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องให้ไปดูกล้อง